สวัสดีค่ะ พบกับน้องบีคอสอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องบีคอสจะมากินไอติมไมโล น้องบีคอสไปดูวิธีการทำมาค่ะ ก็คือเอาไม้ใส่ลงไปไม้ไอติมหรือพวกไม้อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะกินแล้วนะ นี่มันก็จะเป็นแท่งแบบนี้เลย แล้วเขาก็เอาวิธีการนะ แล้วเขาเอานมไมโลนะคะมา เอาไม้เนี่ยมาเสียบไว้แบบนั้นนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็ พอมันแข็งโป๊กนะคะ เขาก็กัดกินเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะ โหมันคือแบบหนักมากเลย แมงวันมันเยอะจังอะ
รสชาติเป็นไงไหนบอกเพื่อนๆสิ
รสชาติเหมือน รสชาติเหมือนน้ำโกโก้
หรอคะแล้วอร่อยไหม
อร่อย
เราใช้เวลาทำนานไหมบอกเพื่อนๆใช้เวลาแช่นานไหม
ทุกคนค่ะ มันเวลาแช่นานไหมคะ พอคนเปิดมาน่าจะแช่นาน เพราะว่าคนเขาเนี่ยเขย่าดูว่ามันต้องแช่นาน สำหรับใครที่อยากทำเหมือนน้องบีคอสนะคะ ก็เอาซื้อนมไมโลมา เอาไม้ไอติมเนี่ยมาเสียบ แต่ไม่ต้องทำตามแบบเอาไม้เสียบเข้าไปนะ เพราะว่ามันจะจับอย่างนี้เลย ต้องเอาไปแช่ตู้ฟรีซด้วยนะคะ บ๊ายบาย